สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มงัวนะครับแสนเฮงฟาร์มนะครับของ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเป็นฟาร์ม ที่เฮ็ดงัวต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับจุดเด่นของฟาร์มนี้นะครับก็คือเพิ่นมีการเปิดรับซื้องัวนะครับจากเกษตรกรแล้วก็คันผู้ใดเงินบ่พอนะครับก็สามารถมาผ่อนจ่ายกับเพิ่นได้นะครับนี่คือ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหูจักเมืองครับ
แสนเฮงฟาร์มนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านดอนจันทร์อำเภอสว่างวีระวงศ์ค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็คือซื้อฟาร์มเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แสนเฮงฟาร์มนะครับ
ค่ะ
มีแนวคิดจังไหนครับจังไหนหันมาเลี้ยงงัวเนาะ
แนวคิด จั่งใดจั่งได้หันมาเลี้ยงงัวก็คือ อยากเลี้ยง ตอนแรกก็คืออยากเลี้ยง เล่นๆไปเรื่อยๆที่นี่พอได้เลี้ยงแล้วก็มันก็เริ่มขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นก็เลยว่าเอออ่ะมาเลี้ยงให้มันเป็นธุรกิจ
ครับ
เริ่มแรกก็คือแต่ก่อนนี่คือครอบครัวนี่เฮ็ดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับ
พ่อก็คือเป็นนายฮ้อยเหยียบเชือกอยู่แล้วแล้วก็เลี้ยงงัวมาอยู่แล้วค่ะแต่เก่า
ครับ
เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยบ่อนอยู่บ้าน บ้านหยัง
บ้านโนนน้อยเนาะ
<laughs> บ้านโนนน้อยค่ะจนย้ายมาอยู่บ้านเกษตร
ครับผม ครับ
ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็เลย พอมีทุนขึ้นมาแหน่ก็เลยอยากมาเฮ็ดเป็น กิจจลักษณะเป็นโรงเรือนจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้บัดนี้เรามีแนวทางการตลาดแบบไหนเนาะในการเทรดแบบนี้
การตลาดก็มีเลี้ยงวัวขุนต้นน้ำ เพาะพันธุ์จะเพาะพันธุ์เองคิดว่าจะเพาะพันธุ์เองแล้วก็ ซื้อมาขายไปถ้าสมมุติว่าเกษตรกรอยากขายก็เอาเขามาขายได้ค่ะ
อืม ครับ
รับซื้อ กิโลละ100บ่อั้น
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือทางแสนเฮงฟาร์มเองเนาะ
ค่ะ ใช่
เพิ่นได้มีการรับซื้องัวนะครับเอาทุกสายพันธุ์บ่ครับกิโลละร้อย
ค่ะ ทุกสายพันธุ์ค่ะ
คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะก็สามารถใส่รถมาได้เลยนะครับมาสั่งอยู่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ รับซื้อบ่อั้นแล้วก็ไผอยากได้งัวไปเลี้ยงก็เข้ามาเบิ่งได้ค่ะ
อ๋อ
มาต่อรองราคากันได้ค่ะ
ครับอยู่นี่เพิ่นก็เปิดรับซื้อรับขายเนาะ
มีทั้ง ค่ะให้ผ่อนก็ให้ผ่อนจั่งมาคุยกันค่ะว่าจะผ่อนกันจั่งใดเป็นงวดอะนะค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่คือ
บ่มีเงินอยากเลี้ยงอยากเอาไปเลี้ยง
ครับ
ก็มาเบิ่งเอาได้ค่ะบ่จำเป็นต้องมีเงินมาคุยกับเราว่าสิ จั่งใดจั่งใดอยากให้เอาไปเลี้ยง ละเลี้ยงแล้วก็อยากกลับมาขายก็ได้ค่ะ
อืมนี่นะครับคือจุดน่าสนใจของฟาร์ม แสนเฮงฟาร์มนะครับก็คือเพิ่นเปิดให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มีการผ่อนนะครับคือเงินบ่ถึงเนาะเงินบ่พอ
ค่ะก็คุยกันได้ค่ะ
นะครับคุยกันได้นะครับก็เฮ็ดเรื่อง
เลี้ยงแล้วออกลูกแล้วอยากมาขายกลับคืนก็เอามาขายค่ะ
ครับ คือบ่มีเงินนะครับก็มาเงินบ่พอนะครับก็มาเฮ็ดเรื่องผ่อนกับเพิ่นได้นะครับพอเอาไปเลี้ยงแล้วนะครับคิดว่ามันตัวใหญ่แล้วนะครับก็ เอามาขายคืนให้เพิ่นได้นะครับตัวนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของแสนเฮงฟาร์มนะครับ
ได้ค่ะ
ครับบัดนี้วิธีเลี้ยงของฟาร์มเฮานี่เฮามีวิธีเลี้ยงแบบใดครับ
วิธีเลี้ยงอยู่นี่ก็คือ ตอนแรกซื้อมากอะ หญ้าค่ะซื้อหญ้าเหมาหญ้าเหมาป่า พออยู่มาสักพักหนึ่ง มันเริ่มบ่ไหว
ครับ
ก็เลยมา เฮ็ดอาหารหมักก็ได้สูตรมาจากพ่อ พ่อนี่พาเฮ็ดก่อนก็มาเฮ็ดโรงเรือน เป็นโรงหมักแล้วก็หมักอาหารให้
ครับ
แล้วก็ฟาง พอหมักอาหารแล้วมันก็จะลดต้นทุนพวกหญ้าลงไปก็จะดีแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราต้องซื้อหญ้า
อืมครับ
มันก็จะกินอาหารหมักที่เราหมัก แล้วก็ฟางตอนแรกมาใหม่ๆซื้อฟางก้อนละ40
โอ้ ตอนแรกๆคือเฮา
คือถือช่วงพายุเข้าบ่มีฟางก็ต้องไปหาซื้อเขาขายก้อนละ40นำหัวสนามบินแหน่
ครับ อืม
หลังๆมา35 3ก้อน100เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาส่งอยู่นี่25บาท
ครับ
ส่งกับฟาง25บาทก็ถือว่า ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จะมีหมักอาหาร พวกกากมันแหน่ซึ่งเราหมักใส่ถังไว้
ครับ
ให้มันเพียงพอพอประสบการณ์เราช่วงปีที่แล้วเจอพายุปีหน้าเราก็ต้องหาวิธีแก้
อืม ครับ
เพื่อจะให้งัวเรามีอาหารกิน
อืมคือเฮาก็มีการบริหารจัดการเนาะ
ตลอด แม่นค่ะ
คือเริ่มต้นคือที่เฮ็ดฟาร์มนี่บ่ทันได้มีการบริหารจัดการเรื่องอาหาร
คือจะเลี้ยงก็คือเลี้ยงเลย
เฮ็ดให้ต้นทุนมันสูงครับ
คือแบบคือจะเฮ็ดเฮ็ดแล้วเราก็ เหมือนมันเป็นภาระของเราแล้วเราเอามันมาแล้วเราต้องดูแลมันแบบ ต้องดูแลมันส่ำลูกอะแหละ
ครับ
ตื่นเช้ามามันก็ท่ากินแล้วเพราะว่ามันออกไปไสบ่ได้
อืมครับ
ก็ต้องพอตกมาปีนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมความพร้อมอาหารหมักก็ต้องหลายขึ้นโรงหมัก2โรง อาหารที่เราหมักใส่ถังก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับตอนนี้เรามีงัวอยู่ประมาณจักโตครับในฟาร์มเฮานี่
น่าจะ30เกือบ40อะค่ะ
อ๋อประมาณเกือบ40โต นะครับ
อันนี้ก็คือ เราจะขุน
ครับ
ขาย เป็นงัวสำหรับขุนก็คือจะเลี้ยง
เป็นต้นน้ำเนาะ
ดูแล ค่ะดูแลเพิ่นเป็นพิเศษ
อ๋อเป็นกลางน้ำเป็นกลางนา
<laughs> คือตัวนี้เราซื้อมา ลูกนำเขา
ครับ
จักถูกหรือแพงบ่ฮู้แต่ว่าใจมันอยากขุน
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้เป็น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
โซนงัวขุนของเพิ่นนะครับเพิ่นก็เฮ็ดบล็อกไว้อย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกำลังกินเฟืองอยู่นะครับตัวนี้เป็นโซนงัวขุนนะครับแล้วบัดนี้พันมาด้านนี้เลยครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราซื้อมาจากเกษตรกรคือกันค่ะเพิ่นเอามาขายให้อันนี้ก็ท้องอยู่น่าจะคลอดประมาณ
อ๋อตัวนี้เป็น ครับ
เดือนนี้ล่ะค่ะคิดว่าเพราะว่าตอนเราซื้อมานำเพิ่นเพิ่นก็บอกว่า6เดือนแต่ว่า
เร็วๆนี้ อ๋อครับ
มันก็เลย6เดือนมาแล้วจังซี่นะคะแต่ว่าก็ท้องอยู่ค่ะตัวนี้ ก็ คิดว่าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์คือกันก็เลยต้องเลี้ยงเพิ่นไว้นะคะ
อืม
ตัวนี้ พวกนี้โซนนี้ใช่หมดเลยค่ะ
ครับเป็นตัวฝั่งนี้เป็นโซนแม่พันธุ์เนาะ
ค่ะแม่น
โซนแม่พันธุ์โซนต้นน้ำของเพิ่นนะครับ
ค่ะ เพิ่นก็จะกินอาหารมักแน่ฟางแน่หญ้าแน่นะคะฟัง
ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะแม่พันธุ์
อืมโซนฝั่งนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขุนค่ะ
อันนี้เป็นงัวขุนเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
จ้ะ ใช่
มันนี้ครับเรื่องแตกต่างกันบ่ ระดับ กับแม่พันธุ์กับงัวขุนเนี่ยครับ
แตกต่างกันตรงไหน แตกต่างก็คือตัวนี้เพิ่นจะได้กินหญ้านำแน่ค่ะตัวแม่พันธุ์ก็จะได้กินหญ้านำแน่
อืม ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือเพิ่นจะได้อาหาร เวลาเราผสมเราก็จะบ่ได้ใส่ยูเรียเราจะแยก
อ๋อ
เวลาเราหมักอาหารเราจะบ่ได้ใส่ยูเรียเราก็จะแยกให้เพิ่น
ครับระวังต้นน้ำกับ
ตัวนี้เราจะใส่อยู่แต่ว่าค่ะตัวนี้เราจะบ่ใส่เพราะว่าแม่พันธุ์เราจะบ่ให้เพิ่นเราจะแยกให้เพิ่นบ่ใส่นะคะ
กับกลางน้ำเนาะ ครับ ครับเอาบัดนี้โรงเรือนงามๆแบบนี้เฮามีงบเพชรจักบาทครับประมาณว่า
งบเพชรจักบาทเอาจริงๆเลยบ่ได้จด
ครับบ่ได้จดเนาะ
<laughs> คือมื้อนี้สร้างว่าซื้อเหล็กคือตอนแรกโรงเรือนนี่ปรับเปลี่ยนไปคือ ตามสภาพแวดล้อม
อื
คือ
ม
เฮาอยากให้มันงัวเฮาอยู่ได้สบายคือแนวมึงมันจะบ่ค่อยแออัดอะนะคะคือแบบบ่อยากให้มันแออัดแรง
ครับ
เฮ็ด ไปเรื่อยๆตอนแรกก็บ่ได้กว้างปานนี้ก็ขยายออกไปเรื่อยๆ
อ๋อ ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโรงเรือนเพิ่นนี่ผมคิดว่า เพิ่นจะเป็นสองระดับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือมันอยู่ในร่มแล้วก็
ให้มันตากแดดนำ
สามารถตากแดดได้นะครับ
ให้อากาศถ่ายเทนะคะคือแบบ
อืม
ให้พอเพิ่นขี่มาก็ให้มันตากแดดแน่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตรงพื้นนี่เฮาได้เทบ่ครับ
เทครึ่งนึงค่ะ
อ๋อเทครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเราอยากให้เพิ่นย่างนำดินนำหยังเป็นธรรมชาติของเพิ่นนำ
อ๋อครับ
เทไปครึ่งนึงทั้งสองฝั่ง
ครับ โซนนี่เป็นถังหยังครับพี่
โซนนี้จะเป็นถังหมักอาหารกากมันนะคะ กากมันสดแล้วก็เราจะเอามาหมัก
อ๋อ ครับ
ผสมน้ำเชื้อแล้วก็จะเอามาหมักลงในถังอันนี้คือกำลังจะหมักวันนี้ค่ะ
อืม อ๋อนะครับตัว
เขาจะเขียนติดกระดาษกาวไว้ว่าเขาหมักมื้อใด
ครับ
จึงสิกินได้ส่วนฝั่งนี้คือกินได้แล้วค่ะ
อืม
อันนี้หมักออกมาก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ใช่ค่ะตัวนี้อันนี้คือกินได้แล้ว
นี่คืออู้ กินได้แล้วนะครับโอ้เปิดออกหอมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแบบหอมเลยนะครับ
อันนี้คือหมักจะมีวันที่เขียนไว้ตรงฝาตลอด
ตัวนี้ อ๋อ
เพื่อให้มันเพียงพอเราก็ต้องหมักไปเรื่อยๆฝั่งนี้คือเราจะทำวันนี้กำลังเพิ่นกำลังปั่นน้ำหมักอยู่ค่ะ
ครับ อืม
อันนี้คือ หมักแล้วก็จะเขียนวันที่ไว้
ครับวันนี้เฮามักนี่เฮาใส่เวลาโดนบอในการ
ประมาณ20มื้อ
ประมาณ20มื้อนะครับสามารถแกะให้กินได้นะครับ ตัวนี้มันซอยเรื่องหยังนอ
ตัวนี้บ่
ครับ
ใครก็เข้าไปซื้ออาหารมันจะมีโปรตีน
อ๋อคือโปรตีนมันหลาย
ยีสต์แค่เขาจะหมักยีสต์หมักกากน้ำตาล
ครับ
ตัวนี้จะช่วย เรื่องโปรตีน
เรื่องโปรตีนนะครับตัวนี้นะครับกินทดแทนอาหาร
ใช่ ใครก็เข้าไปซื้ออาหารที่มันมีราคาแพงเพราะเราบ่อยากให้ต้นทุนมันสูงขึ้น
อืมครับ
เราก็ต้องลดต้นทุนโดยการหมักเองสินะ
ครับ ตอนนี้เฮามีตัวนี้เขาเอิ้นมักกากมันเนาะแต่ว่าอยู่โกดังเฮาก็มีอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
ครับเดี๋ยวเฮาสิเป็นเบิ่งกันครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น กากมัน
ครับ
เนี่ยที่เราหมักแล้วค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
นี่คือเราหมักแล้วเราก็จะปิดไว้อันนี้ 9 ตัน
สีเหลืองครับ9ตันอยู่ในนี้ทั้งหมดเป็น 9ตันเนาะ
คือ ไม่มันจะมี2บ่อค่ะ
ครับ
มันจะมี2บ่อฝั่งนี่ พอฝั่งนั้นหมดเราก็จะมาหมักฝั่งนี่บ่อใดว่างเราจะเติม
อ๋อ อ๋อ
เราซักเปิดตัวนั้นนั่นเลยค่ะเปิดตัวนั้นนั่นเลย
ครับ
อันนี้หมักไว้เรียบร้อย
หมักไว้เรียบร้อยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ได้
มัดนี่คือว่าพร้อมกินแล้วเนาะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ หมักคือ
ตัวนี้สิประมาณ15มื้อค่ะ
อ๋อคันเป็นตัวนี้15มื้อสามารถใส่งานได้เลย
ค่ะ แม่นค่ะแล้วก็
ครับ
ถ้ามีบ่อหมักมันจะดีกว่ากันเพราะมันจะได้หลาย
อืม
ลงทุนเฮ็ดบ่อหมักแน่ ต้นทุนอาจจะสูงแน่จักหน่อยแต่ว่ามันจะใส่ในระยะยาวได้
ครับ
อันนี้ข้างล่างนี่จะปูกระเบื้อง
อ๋อ
อย่างดีเพื่อบ่ให้น้ำหมักเฮาซึมออกนะ
ครับ
แล้วก็บ่อนี่คือ ก็ลงมื้ออื่นเขาจะมาลงให้อีก9ตันคือกันบ่อนี่คือกินไปแล้วเหลืออยู่แค่นี้เพราะมันจะหมดเฮาก็จะเสริม
อ๋อ ครับ
หมักสลับกันเลยอะค่ะ
สลับกันเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับลักษณะบอหมัก กากมันนะครับตัวนี้เขาเอิ้นกากมันเนาะ
ใช่ค่ะกากมัน
กากมันนะครับเพราะว่าขันเป็นละเอียดละเอียดแบบนี้เขาเอิ้นกากมันนะครับ
อันนั้นคือเปลือกมัน
ขันเป็นแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้จะเป็น
นี่คือเปลือกมันอันนี้กำลังหมักค่ะอันนี้สดๆเลยคือกำลังแพ็คใส่ถัง
ครับตัวนี้ก็คือเปลือกมันล่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนี้ ค่ะ
หลายๆคนอาจจะบ่เข้าใจว่าสองอย่างนี่มันแตกต่างกันจังไดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับคือขันเป็นเปลือกมันล่างนะครับมันก็จะเป็นมีเนื้อมันติดมานำนะครับแล้วก็พร้อมกับเปลือกมันลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าขันเป็นกากมันก็คือเป็นวังหันนะครับมันจะเป็นละเอียดละเอียดแบบนั้นนะครับ คือ ที่เขาเจ้านิยมนะครับเอามาหมักคือจะไม่สองแบบ พี่เพิ่นจะเป็นคน
ค่ะอันนี้ก็คือเขากำลังสิหมัก น้ำหมักเพื่อที่จะไปใส่กับกากมันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำตอนนี้เขาจะหมักในปริมาณ400ลิตร
ครับ
400ลิตรนี่อุปกรณ์ก็จะมี ยีสต์นี่4ถุงนะคะยีสต์ก็จะใส่แล้วแต่แมคโครสิมี
อ๋อครับ
บางเทื่อก็ยี่ห้อนี้ บางเทื่อก็ยี่ห้อนี้นะคะใส่ได้ทั้งเบิดอันนี้สี่ถุงอาณาซักเลยก็ได้เนาะ
อืมครับ ครับ
ยีสต์4ถุงนะคะ
เย็ดสี่ถุงถุงหนึ่งนี่จะมันประมาณเท่าไหร่ครับ
ครึ่งกิโลค่ะ
อ๋อถุงละครึ่งกิโลนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเทลงไปอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีดีน้ำตาล
ตัวนี้ใช้
4 ขวด
ดีน้ำตาล4 ขวดนะครับ
ค่ะ 4 ขวดหน่อย
4ขวดตัวนี้ซอยหยังครับบินดีน้ำตาลเนี่ย
ตัวนี้บ่
แตงกินเนาะ
ให้มันออกหวานหน่อยนึงมันจะ
อ๋อแตงกินนะครับให้ไม่กินหอมแล้วก็มีรสมีออกหวานนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะใส่ลงไป4ถุง
นะครับตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
จะเป็นยีสต์นะครับยีสต์ตัวนี้ก็คือยีสต์ที่
เป็นอาหารเท่านี้แหละค่ะ
ทำขนมปังนะครับยีสต์ให้อาหารนะครับตัวนี้เพื่อกำลังใส่สองอย่างลงไปนะครับ
ใช่ ค่ะ
อัตราส่วนเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งนี่ที่เป็นใส่น้ำไว้กับประมาณ400ลิตรเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
400ลิตรนะครับ สำหรับมักเท่าไหร่ครับนะมักกากมันเท่าไหร่เนาะ
น่าจะได้อยู่ประมาณ ใช้จักถังประมาณจักถัง ได้ประมาณ10กว่าถังเนี่ยเหรอ
10กว่าถังเนาะประมาณ4ตันเนาะ
ค่ะ
ประมาณ4ตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ
4ตันน่าจะ4ตันนี่ก็น่าจะประมาณ20อยู่ค่ะ
อ๋อ
บอกผิด
ประมาณ20ถังเนาะพี่เนาะ
โอเค
นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่นที่ใ
น้ำตาลทรายลงไป4ถุงนะคะถุงละกิโล
ส่น้ำตาลทรายนะครับ ที่เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงดังกักกักกักก็คือเพิ่นมีเครื่องนะครับปั่นน้ำอยู่นะครับเฮ็ดข้นให้มันเข้ากันนะครับ ตอนนี้เขาข้นข้นข้นแล้วก็จะไปผสมใส่กับ ใส่ไปลดใส่กับกากมันเลยแม่นบ่ครับ
คือจะต้องปั่นไว้แล้วก็ต้องหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน
อ๋อ ปั่นไว้
หลังจากเราปั่นแล้วเราจะพักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ถึงจะตักใส่ได้นะคะถึงจะตักหมักได้เพื่อให้ส่วนผสมที่เราผสมเนี่ยมันเข้ากันซะก่อน
อืม ครับผม
เรียบร้อยเอากากน้ำตาลมาเทเลย
เรียบร้อยนะครับ
แล้วเราจะเทกากน้ำตาลลง
นี่นะครับเพิ่นกำลังสีเทกากน้ำตาลลงไป
ตอนนี้ก็คือเครื่องกำลังปั่นกำลังตี
นี่นะครับ
ยีสต์ก็กำลังแตก
จะได้เป็นสีแบบนี้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เทลงไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ประมาณจักลิตรเนาะครับ
4 โลอ๋ออันนี้19ใช่ไหม
19ลิตร
19ลิตรค่ะถ้าไปซื้อมาบางเทื่อมันก็บ่ได้
นะครับ
ตรงตามเขาสั่งกิโลให้เฮาบางเทื่อถัง
อ๋อ
ปกติถังนี่ก็ ถังที่ซื้อมา25 30แล้วแต่เขาขายเป็นกิโลเฮาก็ต้องไปเอาถังไปเขาสั่งให้นะคะ
อ๋อ ครับ
สีก็จะเริ่มงาม
นี่นะครับ สีก็เริ่มออกจะเป็น
สีก็จะเริ่มน่ากิน
สีทองนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น กำลังผสมนะครับ ผสมแล้วมักไว้
มาจับซอยหน้ากันเลยลูก
มักไว้สักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
กับปั่น ปั่นไปประมาณ30-40นาทีแล้วก็จะทิ้งไว้พักไว้
อ๋อ
พักไว้สักประมาณ
ครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ หอมกากน้ำตาล
หอมกากน้ำตาลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หน้ามาอีกประมาณโลนึงเพราะว่าอันนี้19ใส่อยู่ประมาณ20 กิโลค่ะ
อ๋อกากน้ำตาลนี่20กิโลนะครับก็จะมาเติมอีก1กิโลนะครับ ตอนนี้บันนี้เสร็จแล้วเฮาไปเทใส่เปลือกมันล่างนี่แล้วก็เก็บไว้จักมื้อนะครับ
20มื้อค่ะ
เก็บไว้20มื้อนะครับแล้วก็สามารถให้กินได้ นะครับ
เพราะใส่ส่วนผสมครบเนี่ยต้องทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง
ครับ
ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมง
ปกติอะทั่วไปเพิ่นก็จะใส่ไม้พายเอาก็มีนะ
อ๋อนี่นะครับพี่เพิ่นมาปกติก็ใส่ไม้พายแต่ว่าไม้พายนี่มันจะส่องใส่เวลาโดนและก็
ใส่เวลาโดนแล้วก็มันจะบ่แตก
มันจะบ่แตกคือแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับ
เพราะว่าเราจะให้เทศที่เหลือ
เดี๋ยวจะเพิ่มปุ๋ยยูเรียอีก2 กิโลนะคะ
อ๋อนะครับเพิ่นจะเพิ่มปุ๋ยยูเรียเข้าไปอีก 2กิโล
ค่ะ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ที่นี่เปลี่ยนใจว่าพอดีจะไปให้งัวขุนเลยนะคะถ้าปกติแล้วถ้าเป็นบ่แม่นงัวขุนเฮาก็จะบ่ใส่นะคะ
ก็ อ๋อ อ๋อคันบ่แม่นว่าขนก็ให้ตัดยูเรียออกเนาะ
ใช่ค่ะ
คันแม่นว่าขนก็ให้เพิ่มใส่ยูเรียนะครับเพิ่มเข้าอีก
ใส่ได้ค่ะ ใส่เข้าไปนิดหน่อย2 กิโลสำหรับน้ำ 400 ลิตรค่ะ
2 กิโล ครับ
ปั่นไปเรื่อยๆมันก็จะให้ก็เข้าไปเข้าใส่ไม้ข้นค่ะใส่ไม้ข้นนี่ มันก็จะบ่ละเอียด
ครับ
ปุ๋ยนี่ก็จะละลายง่ายไปเลยค่ะเด้งขึ้นมาเป็นเม็ด
คันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับอยากมาเยี่ยมมาชมฟาร์มนี่มาได้บ่ครับเนี่ย
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกๆคนที่อยากมาศึกษาอยากมาถามสูตรอยากมาถาม อีหยังที่เฮาตอบได้เฮาก็จะตอบให้ความรู้สำหรับคนที่สนใจอยากเรียน
ครับ
บางคนถ้ามีความรู้ดีกว่าทางนี้ก็มาแนะนำได้ค่ะอันใดถูกอันใดผิด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจอยากมาได้สูตรอาหารหรือว่าอิหยังก็ทักมาคือเขามาถามได้ค่ะบ่แพง
ครับ
ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่าง
ยินดีให้ครับ
ค่ะ
ครับฟาร์มเนี่ยตั้งอยู่ไสนะครับ
บ้านดอนจันทร์อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับไปบ่ถึงมีมาบ่ถึงมีเบอร์ติดต่อบ่
094 562 6589ค่ะ
ครับทั้งฟาร์มก็ยินดีเนาะ
ค่ะ
นะครับให้ข้อมูลนะครับสามารถมาศึกษาดูงานได้นะครับให้ย้ำเรื่องการซื้อการขายเมือง
ค่ะ การซื้อการขายบ่คะ
ครับ
ยินดีรับซื้อนะคะมาสั่งกิโลใส่กันเลยกิโลละ100 บาทค่ะ
กิโลละ100
ซื้อทุกพันธุ์
ทุกพันนะคะ
บ่ได้ว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดนะคะแล้วก็เวลา อยากขายก็มาติดต่อหน้าฟาร์มได้ค่ะ มีคนอยู่ประจำ
อืมนะครับตัวนี้เพิ่นก็ยืนยันนะครับเพิ่นซื้อเนาะคันเงินบ่ถึงอิหยังนี่สามารถผ่อนจ่ายได้อีก
ผ่อนได้ค่ะ มาคุยกันค่ะ
มาคุยกันได้อีกนะครับผู้ใดสนใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ใดที่
ถ้าอยากเลี้ยงเอาไปเลี้ยงไปหยังก็มาคุยกันได้ค่ะ
มาคุยกันได้นะครับอยู่ฟาร์มเพิ่นก็เปิดเต็มที่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ มีนาบ่มีเงินซื้อแต่อยากเลี้ยงมีหญ้าให้งัวกินมาคุยกันค่ะว่าสิเฮาสิจ่ายกับเราจั่งใดมาคุยเงื่อนไขกันเบิ่งค่ะเราก็ยินดีที่จะให้เอาไปเลี้ยง
อืม ครับ
เอาลูกเอาหยังมันจั่งซี้นะค่ะ
ครับตัวนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับแสนเฮงฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณซื้อหยังก็ครับพี่หยังก็ครับเนี่ย
ค่ะ พี่แจ๋วค่ะ
พี่แจ๋วนะครับมาให้ข้อมูลครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่แจ๋วและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ จากที่เราได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่านะครับฟาร์มนี้นะครับเพิ่นก็มีความตั้งใจนะครับสิเฮ็ดเป็น center นะครับของการซื้อการขายเป็นศูนย์รวมการซื้อการขายงัว นำเกษตรกรนะครับผู้ใดต้องการซื้อกับมาหนีผู้ใดต้องการขายกับมาหนีนะครับโดยการขึ้นตาชั่งนะครับราคายุติธรรมนะครับเพิ่นวางสัตว์นะครับแล้วก็ผู้ใดสนใจเยี่ยมชมงานนะครับอยากเบิ่งฟาร์มอยากเบิ่งสูตรน้ำหมักสูตรการเลี้ยงก็สามารถ มาชมงานอยู่นี่ได้นะครับอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับผมบารูซีเกตนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ